เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์สี่อย่าง ประโยชน์ที่หนึ่งตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่สองตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่สามใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่สี่ถอดและใส่แกนพัดลม
ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีปหนึ่งเก้าห้าห้า
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว
อ้าวครับสวัสดีครับอ้าววันนี้เรามาซ่อมพัดลมตั้งโต๊ะ ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับเป็นพัดลมตั้งโต๊ะยี่ห้อ Airy Airy รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกัน ว่ารุ่นอะไร รุ่นมันอยู่ตรงไหนจับหมุนจับหมุนจับหมุน อ๋อข้างหลังก็ไม่มีนะ อยู่ทั้งตูดแน่เดี๋ยวดูทั้งตูดเด้พลิกพลิก ดูทั้งตูดดูทั้งตูดอืมอ่าอยู่นี่เองอยู่นี่เองพัดลมชนิดตั้งโต๊ะขนาดสามร้อยมม แบบสิบสองนิ้ว รุ่น เอ เอฟ สี่หนึ่งสองเก้านะสิบสองนิ้ว อาการ เจ้าของบอกว่าไม่หมุน นะ ไม่หมุน เดี๋ยวลองลองเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปสินะว่าจะเป็นอาการอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะเอาเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วกด speed เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งไม่หมุน นะ แต่ว่ามีไฟเข้าเห็นไหมนี่หลอดแดงๆเนี่ยนะ นะแต่มีไฟเข้านะมีไฟเข้า ต่อไปเบอร์สองแต่เบอร์สอง เบอร์สองก็ไม่หมุนแต่ว่าไฟก็แดงนะมีไฟเข้านะ นี่นี่มีไฟเข้านะมีไฟเข้า นะเบอร์สามที่นะเบอร์สาม อ่าเบอร์สามหมุนหน่อยแล้วก็หยุดนะ อ่าดูซิดูซินะอ่าลองกดอีกทีนะเดี๋ยวช่างทวีปจะกดอีกทีนึงนะดูแล้วดูใบพัดได้หมุนไหมนะอ้าวเบอร์สาม อ้าวเบอร์สามหมุน หมุนหน่อยนึงแล้วก็หยุด นะหมุนหน่อยนึงแล้วก็หยุดอ่าเดี๋ยวลองอีกทีนะลองอีกทีนะ อ่าช่างทวีปกดแล้วนะดูใบพัดสินะดูใบพัดอ่าช่างทวีปกดแล้วนะเบอร์สามอ้าวหมุนเห็นไหม นะหมุนหน่อยนึงแล้วก็หยุดนะโอเคเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันสินะ ว่าอาการแบบเนี้ยสาเหตุเกิดจากอะไรนะคอยสักครู่อ้าวนะก่อนอื่นนะก่อนอื่น อย่าลืมนะ <laughs> ปิดสวิตช์ถอดปลั๊กก่อนนะไฟมองไม่เห็นนะอันตรายอันตรายนะปลอดภัยไว้ก่อนเอาละนะต่อไป นะก่อนอื่นนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะถอดกระจังนี่ออกมาให้หมดเลยนะ วิธีถอดกระจังเราก็จะงัดตรงนี้นี่นี่เห็นไหมนี่ตรงนี้ นี่นะนี่นะ รุ่นนี้ก็เป็นพลาสติกนะกดนะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเข็มขัดรัดนะรุ่นนี้เขาเป็นเป็นพลาสติกนะล็อกเป็นเขี้ยวล็อกนะแล้วก็งัดขึ้นเนี่ยงัดออกมาเลยนะเนี่ยนะตรงเนี้ยนะแล้วก็งัดออกมาเลยนะ งัดออกมาอืมออกแล้วนะออกแล้วนะออกแล้วแล้วก็งัดแล้วก็งัดซ้ายทีขวาทีนะเนี่ยนะงัดซ้ายทีอืมนะออกแล้ว นะ งัดด้านขวาอีกทีนึงปึ๊บนี่ออกแล้วนะออกแล้วออกแล้วนี่ออกมาแล้วออกมาแล้วนะออกมาแล้ว เอาละนะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาจุกล็อกใบนี้ออกนะอ่านี่นี่เห็นไหมเห็นไหมแกนมันฝืดเนี่ยดูดิเนี่ยใบพัดลมไม่หมุนเลยเนี่ยนะเนี่ย แกนฝืดนะก็เป็นสาเหตุทำให้มอเตอร์ไม่หมุนนะพัดลมไม่หมุนได้นะ ไม่มีกำลังสตาร์ทนะแกนฝืดนะ ไม่มีกำลังสตาร์ทนะ ไม่มีกำลังสตาร์ทเพราะมันฝืดมากมันสกปรกนะ สกปรก เดี๋ยวเราจะเอาเอาจุกล็อกใบออกนะจุกล็อกใบนะเวลาถอดนะหมุนตามเข็มนาฬิกานะหมุนไปทางนี้นะหมุนไปทางนี้ เอามือจับใบไว้เอามือจับใบไว้ นะ เอาละออกมาแล้วออกมาแล้วนะดึงใบออกมาดึงใบพัดลมออกมา อืมออกมาแล้วออกมาแล้ว ต่อไปแหวนล็อกกระจังนะเวลาถอดหมุนนะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะนี่หมุนหมุนทวนเข็มนาฬิกานะมันจะมีลูกศรบอกนะลูกศร loose loose คือถอดหลวมนะหลวมมาทางนี้แต่ tighten มาทางนี้นี่แน่นนะ tighten มาทางนี้แน่น เวลาเราถอดก็มาทาง loose นี่ นะมันมีลูกศรชี้บอกหรอกนะ loose loose หมุนทวนเข็มนาฬิกา loose นะนี่ ถอดออกมาถอดออกมา อืมออกมาแล้วดึงออกมาเรียบร้อย เอาละ ต่อไปนะ น็อต น็อตสี่ตัวนะน็อตสี่ตัว ยึดฝาครอบมอเตอร์ด้านหน้านะถอดออกมานะน็อตสี่ตัว หนึ่งออกมาแล้วหนึ่ง
หนึ่งนาที
สอง สาม อีกตัวหนึ่ง สี่เอาละ นะดึงออกมานะดึงออกมาโอเค ต่อไป ฝาครอบนะกะโหลกเขาเรียกกะโหลก <laughs> กะโหลกพัดลมนะ ฝาครอบมอเตอร์นะมันมีน็อตยึดอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยเห็นไหมขันออกมานะ เอาละ เอาละ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้วเอาละนะต่อไปนะ จุกดึงสายจุกดึงสาย นะอันนี้มันเป็นเขี้ยวล็อกนะไม่มีน็อตเห็นไหม นะยี่ห้อนี้มันไม่มีน็อตเห็นไหมไม่มีน็อตยึดจุกดึงสาย มันเป็นเขี้ยวล็อก แต่เขี้ยวล็อกมันแน่นเนี่ยดึงไม่ออกเนี่ย เนี่ย นะแน่นนะ เนี่ย แน่นดึงไม่ออกนะดึงไม่ออกนะดึงไม่ออก เพราะฉะนั้นนะ เราก็เอาไว้อย่างเงี้ยนะ เราก็เอาไว้อย่างเงี้ยไม่ต้องดึงอ่ะเพราะรูเนี่ยรูกะโหลกเนี่ยเห็นไหมรูกะโหลกเนี่ยฝาครอบมอเตอร์เนี่ยมันใหญ่เห็นไหมมันใหญ่ เพราะนั้นเราก็ดึงดึงกะโหลกออกมาเลยนะนะไม่ต้องเอาจุกดึงสายออกนะเพราะมันดึงยากนะมันแน่นมาก นะเราก็เอาออกเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เอาออกเลยนี่เห็นไหมออกมาแล้วเห็นไหม ออกมาแล้วออกมาแล้วนะออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นเขี้ยวล็อกดึงยากเห็นไหมมันแน่นเห็นไหมมันแน่นเราก็ไม่ต้องดึงไว้อย่างเงี้ยนะไว้อย่างเงี้ย โอเคต่อไป สลักล็อกใบนะ นะตอกออกเลยนะตอกออกเลย ใช้ค้อนตอกออกมานะเอามือจับแกนไว้นะมืออีกข้างหนึ่งจับแกนไว้นะแล้วเอาค้อนตอกเลยนะค้อนตอก คีมดึงนะคีมดึง อืมออกมาแล้วนี่ออกมาแล้วนะออกมาแล้ว เนี่ยไม่ไปเลยเห็นไหม เนี่ยฝืดมากนะฝืดนะ เนี่ยมันสกปรกนะแกนสกปรกแกนสกปรกเนี่ย นะมันทำให้มอเตอร์ไม่มีกำลังนะ ไม่มีกำลังสตาร์ทนะ มันก็เลยไม่หมุนนะเดี๋ยวเราจะถอดออกมาทำความสะอาดนะถอดแกนถอดอะไรออกมาทำความสะอาดนะ นี่นะเดี๋ยวเราถอดถอดน็อตยึดก้านสายนะ น็อตยึดก้านสาย อืมออกมาแล้วนะ น็อตยึดก้านสาย อืมดึงออกมานี่นะ เอาละนะต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะจับพัดลมนอนนะจับพัดลมนอนจับนอนจับนอนนะมันยืนมันนานแล้วมันเมื่อยมันเมื่อยนะจับนอนจับนอน นะ เอาละนะช่างทวีปก็ได้จับพัดลมนอนลงแล้วนะจับนอนลงแล้วนอนลงแล้วนะใช้ใช้หมอนไม้นะหมอนไม้เจาะรูเนี่ย นะหมอนไม้เจาะรูนะหมอนไม้เจาะรูแล้วก็เอาแกนใส่เข้าไป นะ เพื่อสะดวกในการซ่อมนะเพื่อสะดวกในการซ่อม โอเคต่อไป เดี๋ยวเราก็ทำเครื่องหมายไว้ก่อนนะ เนี่ยนะ ทำเครื่องหมายไว้เวลาใส่คืนจะได้ไม่งงนะนี่เห็นไหม นะ นี่นะทำเครื่องหมายไว้นะเวลาใส่คืนจะได้ไม่งง ถอดน็อตยึดกระปุกเฟืองสายออกกันนะถอดออกก่อน หนึ่ง สอง สามมาสามตัวแล้ว โอเคนะเราก็ยกขึ้นมาเลยนะยกขึ้นมาเลย ออกมาแล้วออกมาแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะถอดน็อตยึดสเตเตอร์นะ น็อตยึดมอเตอร์เนี่ยนะมันมีสี่ตัวนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะมีทั้งหมดสี่ตัวนะน็อตยึดสเตเตอร์ขันออกมา สอง สาม อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง สี่เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะเปิดฝาครอบออกมาเลยนะยกฝาครอบออกมาเลย นะเดี๋ยวเราจะใช้ทินเนอร์นะ ไม่งั้นไม่งั้นเราดึงแกนไม่ออกนะมันติดกับบูทนะ ติดบูทนะดึงไม่ออกเดี๋ยวจะช่างทวีปจะใช้ทินเนอร์นะ นะผ้าชุบทินเนอร์นะเช็ดให้สะอาดนะเนี่ย นะ ใช้ผ้าชุบทินเนอร์นะเช็ดนะ แกนแกนมันสกปรกนะ ดึงไม่ออกมันติดบูทเราก็เอาทินเนอร์นะ ผ้าชุบทินเนอร์นะเช็ดเช็ดให้สะอาดนะ โอเคนะแล้วก็เปิดฝาครอบออกมาเลยนะ อืม เห็นไหม อืมออกมาแล้วออกมาแล้วนะออกมาแล้ว โอเคนะเราก็ดึงแกนออกมาเลยนะดึงแกนออกมาเลยเราจะดึงแกนพัดลมออกทางด้านนี้ไม่ได้นะมันติดนะ เนี่ยดึงออกมาทางนี้ไม่ได้นะดึงไม่ได้นะมันติดนะพัดลมยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะ พัดลมยี่ห้อนี้รุ่นนี้ต้องดึงออกข้างหลังนี่นะต้องดึงแกนพัดลมออกข้างหลัง นี่ต้องดึงออกด้านนี้นะ ด้านนี้ดึงไม่ออกนะมันติดเนี่ยนะติดถ้ามันติดแล้วอย่าไปฝืนนะอย่าไปฝืนดึงนะเดี๋ยวทองแดงจะถลอกขาดแล้วเนี่ยนะเห็นไหมทองแดงจะถลอกขาดเนี่ยมันดึงไม่ออกนะดึงไม่ออกแล้วก็ ไปดึงออกข้างหลังนะดึงออกข้างหลังแล้วก็ถอดฝาครอบด้านหลังออกก่อนนะถอดฝาครอบด้านหลังออก เนี่ยค่อยๆนะระวังทองแดงขาดนะระวังทองแดงขาด เนี่ยนะ ค่อยๆถอดนะค่อยๆถอด นะค่อยๆนี่ออกละเห็นไหม ออกแล้วออกแล้วนะ เนี่ย เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ดึงออกเนี่ยดึงแกนออกข้างหลังนี่เห็นไหม เนี่ยดึงออกข้างหลังง่ายๆเลยเห็นไหมนะดึงออกข้างหน้าไม่ได้นะเนี่ยนะ เนี่ยต้องดึงออกข้างหลังนะดึงออกข้างหลังนะดึงออกข้างหน้าแล้วโดนทองแดงถลอกเป็นเรื่องเลยนะช็อตเลยนะ <laughs> จะบอกให้นะลวดทองแดงถลอกช็อตแล้วก็เฮ้ยงานงอกงานงอกขอบอกขอบอก <laughs> นะโอเคนะวางไว้ก่อน นะเดี๋ยวช่างทวีปเอาผ้ารองก่อนนะมันจะได้ไม่ถลอกนะทองแดง นะวางไว้วางไว้โอเค นะ ก็ยังไม่สึกนะ เนี่ยนะแกนนะ แกนก็ยังไม่สึกนะยังไม่สึก ยังสะอาดอยู่นะยังไม่เป็นรอยสึกเนี่ยยังเรียบอยู่เลยนะยังเรียบอยู่เลยนะยังเรียบเลยเนี่ยยังไม่สึกนะเดี๋ยวเราใช้ผ้าชุบทินเนอร์นะ ผ้าชุบทินเนอร์เช็ดนะเช็ดให้สะอาดก็น่าจะใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะคอยสักครู่ เนี่ยนะช่างทวีปก็ใช้ผ้าชุบทินเนอร์นะ อืม แล้วก็เช็ดไปเนี่ยนะ เช็ดทำความสะอาด นะหน้าหลังนะด้านหลังด้วยนะด้านหลังด้วย นะ เอาละสะอาดแล้วนะ สะอาดแล้วสะอาดแล้วนะต่อไปนะ เนี่ยนะเดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาด สะอาดรูบูทเนี่ยนะ มันสกปรกนะเนี่ย เนี่ย นะเดี๋ยวเราก็จะใช้ cotton bud เนี่ยนะชุบทินเนอร์นะ เนี่ยนะชุบทินเนอร์นะเช็ดนะเช็ดรูรูบูทเนี่ยเนี่ย นะ cotton bud เช็ดรูบูท เดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะนี่นะจุ่มทินเนอร์ นะ แล้วก็เช็ดเข้าไปในรู เนี่ยนะเช็ดเข้าไปในรูนะเช็ดเข้าไปในรู เนี่ยเช็ดเข้าไป นะ ทำความสะอาดนะมันสกปรกนะ มันสกปรกเลยทำให้แกนฝืดนะ แกนพัดลมมันฝืดนะไม่มีแรงสตาร์ทไม่มีแรงออกตัวนะไม่มีแรงออกตัว เอาละ เอาละนะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว ต่อไปนะเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันหยอดนะ หยอดผ้าตะกลาดเนี่ยนะมันแห้งด้วยเห็นไหม เนี่ยผ้าตะกลาดมันแห้งนะมันแห้งเดี๋ยวเราก็ใช้น้ำมันหยอดนะ ผ้าตะกลาดเขายังดีอยู่นะยังไม่ฉีกขาดเลยเนี่ยนะยังใช้ได้อยู่แต่ว่ามันแห้งนะน้ำมันมันแห้งน้ำมันหล่อลื่นมันแห้ง เดี๋ยวช่างทวีปจะใช้น้ำมันหยอดลงไปนะหยอดผ้าตะกลาดนะ นะหยอดให้ชุ่มโชกเลยนะหยอดให้ชุ่มอุ้ย นะให้ชุ่มแล้วก็โชคนะเขาเรียกว่าชุ่มโชค <laughs> นะหยอดไป หยอดไปนะหยอดไป โอ้ยเยอะเลย โอเคนะ เรียบร้อยนะทิ้งไว้สักพักนะทิ้งไว้สักพักหนึ่งต่อไปเราก็มาทำอันนี้บ้างนะ นี่ นะอันนี้เราก็ทำเหมือนกัน ระวังขดลวดนะระวังขดลวดทองแดงนะระวัง นะแล้วก็ใช้สำลีนะ cotton bud นะใช้ cotton bud จุ่มทินเนอร์นี่นะ จุ่มทินเนอร์แล้วก็ทำความสะอาดรูบูทนี่นี่นะทำความสะอาดรูบูท นะมันสกปรกนะสกปรก ทำให้ฝืดนะทำให้ฝืด น้ำมันแห้งด้วยนะน้ำมันผ้าสักหลาดเนี่ยมันแห้งด้วย นะดำปีเลย ด้านนี้นี่ด้านนี้นะทำความสะอาดด้านนี้ด้วยนะสองด้านเลยนะ ด้านนอกด้านในนี่นี่ เอาละ เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยหยอดน้ำมัน นี่แล้วเราก็หยอดน้ำมันนะเหมือนกันนะเหมือนกับอันนี้นะหยอดไปหยอดให้ชุ่มโชกเลยนะให้ชุ่มโชกเลย เอาละ นะเรียบร้อยเรียบร้อยนะ เอาละนะต่อไปนะเราก็หยอดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะ หยอดน้ำมันเรียบร้อยแล้วประกอบเข้าที่เดิมเลยนะประกอบเข้าที่เดิมเลย ก่อนอื่นนะเราก็ นี่อย่าลืมนะใส่ทุ่นก่อนนะใส่ทุ่นก่อน ใส่ไป หาใส่ทุ่นก่อน ใส่ทุ่นเสร็จแล้ว ฝาครอบแต่หยอดน้ำมันก่อนนะหยอดน้ำมันหน่อยหยอดน้ำมันที่แกนหน่อยนะ นะหยอดน้ำมันที่แกนหน่อยหล่อลื่น นะ หยอดน้ำมันที่แกนก่อนนะหยอดน้ำมันที่แกนหล่อลื่นแล้วเราก็ ใส่ฝาครอบไปนี่ นะ ใส่ไป ปึ๊บ ให้เครื่องหมายตรงกันเห็นไหมเครื่องหมายตรงกันนะเราจะได้ไม่งงนะเวลาประกอบคืนเข้าไปเนี่ยนะเราดูจากเครื่องหมายนี่นะปึ๊บ นี่เรียบร้อยนะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะต่อไป นี่ฝาครอบด้านหน้ามอเตอร์นะ แล้วก็หยอดน้ำมันอีกหยอดน้ำมันตรงนี้นะ หยอดไป นี่นะโอเคแล้วก็สวมไป สวมปึ๊บนี่นะให้เครื่องหมายตรงกันเห็นไหมเครื่องหมายตรงกันปั๊บมันจะเข้าพอดีไหมเนี่ย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ โอเคใส่น็อตเลย น็อตยึดสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่น็อตยึดสี่ตัวนะ หนึ่งยังไม่ต้องไขแน่นนะเอาพอตึงนะ นะ ไม่ต้องไขแน่นนะไม่ต้องขันแน่น เวลาใส่ใส่น็อตตรงข้ามกันนะนี่นะเวลาใส่นะใส่น็อตตรงข้ามกันนะเป็นทะแยงมุมนะเป็นทะแยงมุม เอาละสอง ตัวที่สาม ไม่ต้องขันแน่นนะไม่ต้องแน่น พอมันตึงปุ๊บแล้วก็พอนะเนี่ย ปุ๊บเอาละพอนะเอาตัวที่สี่ทะแยงมุมนะใส่ทะแยงมุมกันนะทะแยงมุม เอาละเอาแล้วนะแล้วก็ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาดูเทปเป็นไงอ่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดขันให้แน่นเลยนะขันให้แน่นเลย นะขันให้แน่นเลยขันตรงข้ามนะขันตรงข้าม อืม อืม เอาละ เอาละ แน่นแล้วดูสิ โอเคนะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด นะโอเคนะจะได้แล้วนะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดต่อไปกระปุกเฟืองทรายใส่ไป ใส่ไปนะเอาตั้งจุกดึงสายไว้บนนะ ด้านบน น็อตยึด สามตัวนะ น็อตยึดกระปุกเฟืองทราย หนึ่ง สอง อีกตัวหนึ่ง สามเอาละเรียบร้อยนะเรียบร้อยต่อไป ก้านทรายนี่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  ก้านทรายนะก้านทรายใส่ไปเลย อืม นะ น็อตยึดก้านทราย เอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยจับตั้งขึ้นมาจับตั้งขึ้นมามันนอนมานานแล้วจับตั้งขึ้นมานะตั้งขึ้นมา เอาละนะเราก็จับพัดลมตั้งขึ้นมาแล้วนะ จับตั้งขึ้นมาแล้วต่อไป สลักล็อกใบนะใส่ไปเลยนะใส่ไปเลย ค้อนตอกนะ ค้อนตอกสลักล็อกใบ ค่อยๆตอกนะเอามือจับไว้ด้วย เอาละ นะ เรียบร้อยเรียบร้อยต่อไป กะโหลกฝาครอบกะโหลก นะใส่ไป นะฝาครอบมอเตอร์นะกะโหลกกะโหลก ใส่ไปนะเวลาใส่ก็ เอา เอาจุกดึงสายนะ ใส่เข้าไปแล้วให้มันแล้วให้มันโผล่รูนี้นะ นะช่างทวีปทำให้ดูนะ เห็นไหมเข้ามาแล้วนะนี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว น็อตยึดกะโหลกนะน็อตยึดนะน็อตยึดนะน็อตยึดใส่ไป เอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยต่อไป ฝาครอบมอเตอร์ด้านหน้า นี่อันนี้นะเอาทั้งสองเดือยนี่ขึ้นบนนะเนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่เห็นไหมสองปุ่ม ขึ้นบน ดูรูให้ตรงกันนะ พอรูตรงกันใส่น็อตเลยนะ หนึ่ง สอง สาม อีกตัวหนึ่ง สี่เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยต่อไป กระจังครอบใบพัดลมด้านหลัง นี่นะใส่ไปนี่มีสองรูนะสองรูบนเอาให้เข้าเดือย เนี่ยมันจะมีเดือยอยู่เห็นไหมจะมีเดือยอยู่ เอารูให้เข้านะนี่เข้าไปละนี่สองรูนะ จุกล็อกกระจัง นี่แหวนนะแหวนล็อกกระจังข้อพัดลมด้านหลัง ใส่ไปหมุนมาทางนี้ เอาละ ต่อไปใบใบ อืม ใส่ไปอ่าหมุนจีเลยเห็นไหมหมุนจีแล้วนะเห็นไหมหมุนคล่องแล้วหมุนคล่องแล้ว ต่อไปจุกล็อกใบ หมุนมาทางนี้นะให้แน่นเนี่ยขันให้แน่นต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะ นะหมุนคล่องเลยหมุนคล่องเลยหมุนคล่องเลยนะ กระจังครอบใบพัดลมด้านหน้านะใส่ไป นะกดเลยนะกดล็อกเลยอ้าวละนะช่างทวีปก็ได้ประกอบพัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทดสอบป้อนไฟเข้าไปที่นะ ว่าจะใช้ได้ไหมนะหลังจากทำความสะอาดแกนแล้วโอเคเสียบปลั๊กอ้าวเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้ว กด speed เบอร์หนึ่ง อ้าวหมุนแล้วหมุนแล้วนะเบอร์หนึ่งหมุนแล้วเบอร์สองเซ เบอร์สองอ้าวเบอร์สองก็หมุนนี่นี่นะ รู้เบอร์สามเซเบอร์สาม เบอร์สามก็หมุนนี่หมุนจีเลยนะหมุนจีเลยโอเคนะพัดลม ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับ